นี่ค่ะทุกคนค่ะแต่งหน้าเสร็จแล้วได้ประมาณนี้นะคะ หน้าตาน่าทานไหม
เขาก็ไม่ได้แน่นนะคะ มีความเบานะคะทุกคนคะส่วนเนื้อแยมที่สาวภูไทใส่เข้าไปนั้น คืออร่อยกลมกล่อมมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะสาวภูไทจะพาทุกคนมาทำขนมเค้กนะคะ แต่จะเป็นขนมเค้กมะเดื่อฝรั่งนะคะ ทุกคนค่ะ นี่หน้าตาของน้องประมาณนี้นะคะ เป็นขนมเค้กสูตรบ้านๆทำง่าย ๆนะคะ ทุกคนคะใครชอบทานขนมเค้กแล้วก็ก็อยากได้สูตรทำง่าย ๆนะคะ ตามสาวภูไทมาทำขนมเค้กด้วยกันนะคะ ลงมือทำขนมเค้กด้วยกันค่ะ นี่ก็จะเป็นวัตถุดิบของเรานะคะ ทุกคนคะก็จะมีมะเดื่อมะเดื่อฝรั่งสดนะคะ แล้วก็เป็นแยมมะเดื่อฝรั่งนะคะ สาวภูไททำเองนะคะ แล้วก็มีผงฟูตามด้วยน้ำตาล ตามด้วยเนยนะคะ แล้วก็แป้งเค้กค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นครีมนะคะ เป็นครีมสดนะ ตามด้วยไข่ไก่สี่ฟองนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ
ส่วนแยมมะเดื่อฝรั่งใครไม่มีก็ใส่เป็นมะเดื่อฝรั่งสดแทนได้นะคะ
โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ สาวภูไทจะนี่ไข่ไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาตอกไข่กันค่ะ สาวภูไทใช้นี่เลย เป็นสูตรง่ายๆบ้านๆของเรานะคะทุกคนค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ ใส่ไข่ลงไปเลยหนึ่งฟอง เป็นไข่ไก่สาวภูไทเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ ยังมีความเย็นอยู่นะทุกคนนะ ใส่ไปแล้วสองฟองนะคะ วันนี้เด็กๆไปโรงเรียนนะคะทุกคนค่ะ ใส่ลงไปโลด เดี๋ยวเราทำขนมเค้กรอเด็กๆกลับบ้านกัน นี่ค่ะ ไข่ไก่สีฟองนะทุกคนนะ นี่สีฟองนะคะ และสาวภูไทก็จะยังไม่ตีนะ เดี๋ยวสาวภูไทใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ไข่ไก่สาวภูไทใช้ไข่ไก่เบอร์ใหญ่สุดนะคะ น้ำตาลหวานตามชอบเลยนะ หลังจากนั้นสาวภูไทใส่ผงฟูนะคะ สิบห้า กรัมนะคะทุกคนค่ะ เออส่วนกลิ่นวานิลานะคะ แต่งกลิ่นเนี่ยใครอยากใส่ก็ใส่ ใครไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่นะ วันนี้สาวภูไทขอไม่ใส่ละกันเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้นะคะ สาวภูไทก็จะคน คนจนน้ำตาลละลายนะ คนไปเลยนะคะ คนให้น้ำตาลละลายนะ เดี๋ยวเราคนน้ำตาลให้ละลายนะคะ ให้ผงฟูเขาละลายเข้ากันนะทุกคนนะ ประมาณนี้คนไปเลยค่ะ ส่วนใครจะใช้เครื่องตีก็ได้นะคะ แต่ว่าสาวภูไทก็จะใช้มือตีเอานี่แหละทุกคนค่ะ สะดวกสบายดี โอเค หลังจากที่เราตีไปประมาณนึงนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็จะใส่เนยนะคะ ใส่เนยลงไปเลยนะ เดี๋ยวขอเอาตัวนี้ออกก่อน ใส่ไปเลย ก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ สาวภูไทก็จะใช้เป็นครีมสดนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นครีมสดนะคะ วันนี้เห็นแค่สาวภูไทคนเดียวนะ น้องๆยังใกล้จะได้ไปรับน้องๆจากโรงเรียนแล้วค่ะ สาวภูไทตีๆกันเนยเอ่อครีมสดเขาแข็งตรงหน้าค่ะทุกคน มา ใส่ครีมสดลงไปเลยนะทุกคนนะ นี่ ใส่ลงไปโลด ครีมสดนะคะ สามร้อยมิลลิลิตร นะ ครีมสดเนี่ยด้านหน้าเขาจะแข็งนะคะ ด้านหน้าเขาจะเป็นครีมเนื้อข้นแบบนี้ เราก็ต้องเอาช้อนมาช่วยนะคะ เอา โอเค เราก็จะตีนะคะ ตีของเหลวให้เข้ากันประมาณหนึ่งนะทุกคนนะ สาวภูไทก็จะตีของเหลวให้เข้ากันประมาณหนึ่งนะคะ ให้เนยกับครีมสดเอ่อกับส่วนผสมก่อนหน้านี้เข้ากันดีนะคะ สูตรนี้เหมือนเดิมนะคะ สาวภูไทใช้เนย เนยสดรสเค็มนะคะ สาวภูไทก็จะไม่ได้ใส่เกลือลงไปนะ ส่วนใครอยากเพิ่มเกลือลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ นี่
นี่ค่ะทุกคนค่ะสาวภูไทได้ใส่เนยลงไปแล้วก็ครีมสดนะ ตัวครีมสดสาวภูไทนะคะเขามีความเย็นประมาณหนึ่งนะทุกคนนะ แล้วทีเนี้ยเนยนะคะ พอไปโดนกับความเย็นเขาจะกลับ จับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ ยังไงเค้กเราก็ต้องอร่อยแน่นอนค่ะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าสาวภูไทนะทำทานเองที่บ้านนะคะ ไม่ได้ทำขายนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะใส่แป้งเค้กลงไปเลยนะ โอเค สาวภูไทใส่หวบเดียวเลยนะ ทุกคนไม่ได้แบ่งใส่นะ ใครอยากจะแบ่งใส่ ใครอยากจะใส่ตะแกรงก็ ค่อยๆตะล่อมไปก็ได้ ใครอยากจะแบ่งใส่แป้งนะคะ แบ่งเป็นสองครั้งสามครั้งก็ได้นะ แต่สาวภูไทใส่หวบเดียวเลยค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลย เป็นขนมเค้กมะเดื่อฝรั่งนะคะ เป็นมะเดื่อฝรั่งสาวภูไทเก็บมาจากสวนนะคะทุกคนคะสวนที่บ้านเราเองนี่แหละ เมื่อวานสาวภูไทเอามะเดื่อไปแบ่งกับคุณตาคุณยายนะคะ ลูกที่สุกมากๆเนาะ ก็จะยังเหลือลูกที่ยัง สุกไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะทุกคนคะ
You gonna go to Grandpa house?
ก็เหลือประมาณนี้สาวภูไทก็เลยจะเอามาทำขนมเค้กนะคะ
What is that in garden? Fig.
ก่อนหน้านี้เราก็เอามาทานกับอาหารเช้านะคะ
Okay, from garden?
บ่อยแล้วค่ะทุกคนคะเริ่มเบื่อ แล้วทีนี้สาวภูไทก็เลยอยากจะลองเอามาทำขนม
You you want to come too?
เค้กดูว่าเขาจะเป็นยังไงเนาะ
We're gonna give carry Poppy.
ค่อยๆตะล่อมไปนะคะทุกคนคะ
We don't wanna.
เนี่ยสาวภูไทก็จะคนเป็นวงกลมนะคะทุกคนคะสาวภูไทคนเป็นวงกลมประมาณนี้ อ่ะ คนไปประมาณนึงแป้งยังแป้งยังมีเป็นเม็ดๆอยู่นะทุกคนนะ ไม่เป็นไรเพราะว่าสาวภูไทจะใส่ตัวนี้ลงไปค่ะ เอ่อเป็นแยมลูกฟิกนะคะ สาวภูไททำเองเนาะ ใส่ลงไปโลด อ่ะใช้ตัวนี้แหละเกลี่ยลงไป
โอเค เราจะได้ไม่ต้องล้างอุปกรณ์เยอะ เนี่ย เดี๋ยวสาวผู้ไทยใส่ลงไปแล้วก็คน โอเค สาวผู้ไทยได้ใส่แยมลูกฟิกลงไปนะคะ ผสมลงไปเนื้อเค้กเลย จะทำให้เนื้อเค้กของเรานั้นได้รสสัมผัสของ เอ่อ ลูกฟิกนะคะ หนึบๆ แล้วก็ มีรสหวานนิดๆนะคะทุกคนค่ะ นี่เสร็จแล้วนะ สาวผู้ไทยนะคะ จะทาเนยนะคะ จะทาเนยลงไปในตัวถาดก่อนนะทุกคนนะ นี่ เออ ขนาดเท่าไหร่ ขนาดเท่าไหร่สาวผู้ไทยไม่รู้ทุกคนค่ะ ก็ใหญ่พอประมาณอยู่นะ โอเค ใส่ทาเนยลงไปค่ะ แล้วเวลาสาวผู้ไทยเอากระดาษลงพิมพ์มาใส่นะคะ เขาจะได้ติดกับถาดได้ดีนะคะทุกคนค่ะ โอเค ทาเนยเสร็จแล้ว เปิดกรุสมบัติ กระดาษรองพิมพ์นะคะ กระดาษรองอบ สาวผู้ไทยขออนุญาต อุ้ย ร่วงหล่น นี่ เทคนิคง่ายๆ เตรียมถาดกันเลย จริงๆสูตรนี้ก็ทำง่ายมากๆนะคะ ถ้าเราไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายวิดีโอนะคะ จริงๆเราผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะ สาวผู้ไทยตั้งเวลาไว้ให้น่าจะประมาณสิบนาทีนะคะ ที่ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะ แต่ว่าสาวผู้ไทยทำให้ทุกคนดูก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ มาเนื้อเค้กเราก็ได้แบบนี้แล้ว สาวผู้ไทยจะเทลงไปเลยนะ ชุบ เขาจะออกเป็น เอ่อ เค้กที่เนื้อค่อนข้างแน่นนิดนึงนะคะ ทุกคนคะ ความหวานนะคะ อาจจะหวานไม่เยอะนะ ส่วนใครที่ทำตามสาวผู้ไทยอยากได้รสหวานกว่านี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็สามารถเพิ่มความหวานได้นะทุกคนนะ ส่วนมะเดื่อฝรั่งมีรสชาติเป็นยังไงสาวผู้ไทยมะเดื่อฝรั่งนะคะ จะมีรสชาติออกหวานๆนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ ออกหวานๆนะ สาวผู้ไทยก็เลย เอ่อ เค้กตัวนี้สาวผู้ไทยก็เลยไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะนั่นเองค่ะ ลูกฟิกเราก็หวานอยู่แล้วนะ แต่ไม่ได้หวานเจี๊ยบนะคะ หวานหวานพอดีอร่อยนะคะ ทุกคนค่ะ โอเค เก็บทุกรายละเอียดแล้ว นี่
ส่วนส่วนผสมต่างๆนะคะ เดี๋ยวสาวภูไทจะขึ้นไว้ให้บนวิดีโออีกทีหนึ่งนะทุกคนนะ ทีนี้เราก็จะมาเกลี่ยหน้าเขาค่ะ เกลี่ยหน้าเขานิดนึง นี่ทุกคนค่ะเนื้อเค้กของเราได้ประมาณนี้ เดี๋ยวสาวภูไทยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวสาวภูไทจะมาแต่งหน้าด้วยลูกฟิกค่ะ นี่ ลูกฟิกของเรา ลูกฟิกนะคะ ใครอยากตกแต่งยังไงก็ตามความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อด้านในของเขานะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเขายังสุกไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าลูกที่สุกเต็มที่ตรงเนี้ย เนื้อจะออกเป็นคล้ายๆเจลลี่ค่ะ ใสๆเลยนะ แต่ว่าลูกที่สุกเต็มที่สาวผู้ไทยเอาไปให้คุณตาคุณยายข้างบ้านและของสาวผู้ไทยก็เลยได้ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าสุกแต่ไม่ได้สุกแบบเออเนื้อใสนะคะทุกคนค่ะ ก็โอเคอยู่นะ ทีนี้เราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เป็นเป็นแฉกๆแบบนี้ค่ะ นำมาหั่นให้เป็นแฉกๆแบบนี้นะทุกคนนะ ใครจะตกแต่งยังไงก็ได้นะคะ ตามความถนัดของทุกคนเลยนะ สาวผู้ไทยก็จะหั่นให้เป็นแฉกๆประมาณนี้ นี่คือลูกฟิกที่สาวผู้ไทยหั่นนะคะ หั่นได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราจะมาแต่งหน้าเค้กกันนะคะใครอยากแต่งแบบไหนก็ตามความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะ แต่งก่อนอบเนี่ยเขาจะดูสวยอยู่นะ แต่พอเราอบแล้วหน้าตาเขาจะออกมายังไงทุกคนต้องมารอลุ้นกับสาวภูไทยอีกทีหนึ่งนะคะนี่ค่ะทุกคนค่ะแต่งหน้าเสร็จแล้วได้ประมาณนี้นะคะ หน้าตาน่าทานไหม เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะใส่น้ำตาลโรยหน้าเขานิดนึงนะคะ นี่คือน้ำตาลของเรานะ ใส่แค่นิดเดียวก็พอนะคะทุกคนค่ะ พอให้ลูกฟิกเราอ่ะมีสีสวยแค่นั้นเอง โอเค เจ้าตัวลูกฟิกเนี่ยทุกคนค่ะเขามีรสหวานอยู่แล้วนะ มีรสหวานประมาณนึงแต่ไม่ได้หวานเจี๊ยบขนาดนั้นนะทุกคนนะ นี่
โอเค สาวผู้ไทยจะโรยน้ำตาลแค่ตรง ลูกฟิกนะคะ พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาน้องไปอบกันค่ะ
โอเค ขนมเค้กเราก็พร้อมที่จะเอาไปอบแล้วนะคะ สาวผู้ไทยจะอบนานนิดนึงนะคะ สาวผู้ไทยจะอบที่อุณหภูมินะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศาประมาณ เอ่อ หกสิบ นาทีนั่นแหละทุกคนค่ะ เพราะว่าถาดสาวผู้ไทยเขาเป็นถาดที่หนานะคะ ก็จะใช้เวลาในการอบนานขึ้น เตาอบที่บ้านของสาวผู้ไทยเป็นเตาอบขนาดเล็กนะคะ ฉะนั้นเตาอบของแต่ละบ้านนะคะ ถึงจะเป็นเตาอบยี่ห้อเดียวกัน แต่อุณหภูมิของเขาอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ฉะนั้นตอนที่ทุกคนอบนะ ทุกคนต้องคอยดูขนมของทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนน้องอบเสร็จนะคะ นี่ ไปอบก่อนค่ะ อบเสร็จแล้วทุกคนคะ ดูสิ น่าทานไหมทุกคนคะ หอมมากๆเลยทุกคนดู ว้าว เดี๋ยวเราลองดูซิว่าเขาสุกหรือยังนะคะ ใช้ไม้จิ้ม สุกแล้วทุกคน ว้าว เดี๋ยวรอให้น้องเย็นแป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้ สาวผู้ไทยก็จะไปรับลูกสาวมาทานขนมเค้กด้วยกันค่ะ
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ แล้วก็ได้เวลามาชิมเค้กกันนะคะ เขาคือเค้กมะเดื่อฝรั่งนั่นเองค่ะทุกคนคะ สาวผู้ไทยทำเค้กตัวนี้เป็นตัวแรกแล้วก็ครั้งแรกกับทุกคนเลยนะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันว่าเนื้อเค้กจะอร่อยไหมนะคะ ที่แรกสาวผู้ไทยคิดว่าเนื้อเค้กเขาจะแน่นๆนะทุกคนนะ แต่ว่าเนื้อเค้กเขาก็ไม่ได้แน่นนะคะ มีความเบานะคะทุกคนคะ ส่วนเนื้อแยมที่สาวผู้ไทยใส่เข้าไปนั้น คืออร่อยกลมกล่อมมากๆค่ะ เวลากัดโดนเนื้อของเขานะคะ เขามีความหวานแล้วมีรสมันๆทุกคนอร่อยมาก ส่วนเนื้อด้านบนนะคะก็ ให้ความสวยงามแล้วก็อร่อยแต่อร่อยไม่สู้เนื้อแยมที่ใส่เข้าไปนะคะทุกคนค่ะ เค้กตัวนี้ถือว่าอร่อยผ่านค่ะทุกคนค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ